ท่านผู้ชมครับครบรอบ 50 ปีของ Monitor Audio มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1972 โดยคุณโมอิกบาล คุณโมอิกบาลนี่ก็เป็น เพื่อนคุยที่สนุกสนานมากนะครับ เคยพบเคยเจอผมที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็งานเครื่องเสียงโชว์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เขาเคยคุยกับผมว่าลำโพงของเขาเนี่ยจะต้องเป็นลำโพงที่เป็นมอนิเตอร์จริงๆ ก็คือให้เสียงที่ใกล้เคียงกับดนตรีจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะนั้นจึงใช้ชื่อคำว่า Monitor Audio แล้วดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี 1972 มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นก็ยังคงรักษาแนวทางปรัชญาของคุณโมอิกบาลแห่ง Monitor Audio ไว้นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของ Monitor Audio นั้นฉลองครบรอบ 50 ปีด้วยการนำลำโพงรุ่น Silver 107G นะครับมาทำ Special Edition นะครับก็คือทำเป็นตู้สีเขียวมรกตแล้วก็ anodize ทองนะครับทั้ง tweeter และ woofer ส่วนรุ่นธรรมดานั้นนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็น anodize เงินนะครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากลำโพงผลิตออกมาน้อยนะครับ720 คู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นป่านนี้ก็คงจะหมดแล้วนะฮะท่านใดที่จองไว้ได้เป็นเจ้าของก็ถือว่าโชคดีไปนะครับท่านที่จองไม่ทันก็สามารถเล่นรุ่น Silver 107G ซึ่งเป็นลำโพงที่ผลิตมาก่อนหน้าแต่ก็เป็นลำโพงรุ่นเดียวกันนั่นเองนะครับเพียงแต่แตกต่างกันในเรื่องของ Special Edition กับธรรมดานะครับผู้ชมครับในส่วนของลำโพงนั้น หลักปรัชญาของ Monitor Audio ถือว่า Monitor Audio จะต้องเป็นลำโพงที่สร้างชีวิตจิตใจให้กับผู้ฟังนะครับแล้วก็สร้างหลักปรัชญาว่าคุณฟังเท่านั้นคุณถึงจะรู้ซึ้งถึงเสียงที่ดีเยี่ยมของ Monitor Audio นะครับซึ่งในปัจจุบันก็จะมีซีรีส์ต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่ซีรีส์เรือธงมาก็คือ Platinum Series Platinum Series นี้จะเป็นซีรีส์ที่เป็น 3G ก็คือพัฒนามาแล้ว3 Generation นะครับ 3G ก็คือ3 Generation นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเรือธงที่มีทั้ง วางหิ้งหรือวางบนขาตั้งแล้วก็ลำโพงตั้งพื้นนะครับ ถัดมาก็คือเป็น Gold Series นะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็น High End อีกรุ่นหนึ่งที่ใกล้เคียงกับรุ่น Platinum Series นะฮะเป็นลำโพงที่ต้องบอกว่าบรรดานักเล่น High End โดยเฉพาะในฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกานี่ชื่นชอบกันมากนะครับส่วนในประเทศไทยเรารอดูกันนะครับก็คงจะค่อยๆทยอยเข้ามาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Silver Series นะฮะที่เขานำมาทำเป็นรุ่นพิเศษนะครับนั่นก็คือ Silver Series 7G นะฮะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่จำหน่ายขายดีแล้วก็อยู่ในลักษณะกึ่ง Mid High สูงขึ้นไป ในระดับ High End นิดหนึ่งนะครับนะฮะ ส่วนรุ่นที่รองลงมาที่มียอดจำหน่ายขายสูงสุดเข้าใจว่าจะเป็นรุ่น Bronze Series นะครับรุ่นนี้พัฒนามาถึง6รอบแล้วนั่นก็คือเป็นรุ่น 6G นะฮะ Bronze Series 6G ก็เป็นรุ่นที่ จัดจำหน่ายได้มากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเป็นลำโพงที่คู่แข่งต้องสะท้านสะเทือนพอสมควรเพราะว่ามีคุณภาพเสียงแล้วก็ราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับถัดมาก็คือเป็น Mass Surround นะครับ Mass Surround นี่เป็นลำโพงที่ออกแบบมาเป็นลำโพงเหมือนกับเป็น 5.1 ที่มี Satellite 5 ตัวแล้วก็มีซับวูเฟอร์มาพร้อมในตัวนะครับรุ่นนี้จะมีการนำเข้าหรือไม่อย่างไรติดต่อได้ที่ CS Home Media ได้เลยนะครับซีรีส์ถัดมาที่ต้องถือว่าเป็นซีรีส์ที่ล้ำสมัยเพราะว่าตัวโครงตู้ลำโพงต่างๆเนี่ยไม่ได้ใช้ลักษณะไม้เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นทั้งโลหะแล้วก็หลายๆแบบในการที่ Monitor Audio ได้ศึกษามาแล้วทำให้ลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงที่ล้ำสไตล์อย่างมากนะครับนั่นก็คือ Radius นะครับ 3G นะฮะ Radius หรือ Radius 3G นี้เป็นลำโพงที่ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์สมัยใหม่นะครับนี่ก็คือลำโพงอีกแนวหนึ่งของ Monitor Audio นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกซีรีส์หนึ่งครับก็คือซีรีส์ Soundbar นะฮะ Soundbar นี้ส่วนจะนำเข้ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ติดต่อไปที่ CS Home Media นะครับจะเป็น Soundbar ซึ่งให้คุณภาพเสียงในแบบ Monitor Audio น่าตื่นเต้นมากนะครับเสียงที่สะอาดโปร่งล้ำนำหน้าสำหรับคนที่ชอบเสียงที่มีความ เขาเรียกว่าเสียงล่องหนนะครับเปิดโล่งสำหรับ soundbar ในซีรีส์ soundbar ของทาง Monitor Audio นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นที่เหมาะสำหรับ home theater ก็คือเป็น Sound Frame นะครับก็คือเป็นลำโพงที่ใช้เจาะฝังผนังต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Sound Frame นั้นน่าจะ ต้องมีการนำเข้าหลังจากที่ลำโพงอื่นๆเนี่ยประสบผลสำเร็จในตลาดนะครับแล้วก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาหรืออาจจะมีการสั่งเฉพาะสำหรับท่านที่ต้องการมาทำ decorate ของบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงอีกสไตล์หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ Sound Frame นะครับนอกจากนั้นเนี่ย Monitor Audio ก็ยังมี range ของลำโพงที่ใช้สำหรับ Home Theater โดยเฉพาะแล้วก็เป็น Custom Design สำหรับ การออกแบบ ต้องส่งแบบแล้วก็มีการออกแบบเพื่อจะติดตั้งลำโพงซึ่ง Monitor Audio เนี่ยเป็นคนดีไซน์ให้นะครับอันนี้ก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งของ Monitor Audio นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าในซีรีส์เนี่ยได้เห็นแน่ๆก็คือ Platinum Series 3G นะครับแล้วก็ Gold Series นะฮะ 5G รวมทั้ง Silver Series 7G แล้วก็ Bronze Series 6G นะครับคงได้พบกันแน่ในตลาดของบ้านเรานะครับยังไงก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับท่านลองติดต่อตัวแทนของ CS Home Media นะครับเชื่อว่าจะได้รับความกระจ่างในเรื่องของลำโพง Monitor Audio ได้เป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับว่าลำโพง Monitor Audio คือลำโพงซึ่งให้เสียงเที่ยงตรงและให้รายละเอียด เป็น The Best ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในยุคปัจจุบันครับติดตามชมติดตามฟังกันได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายโดยทั่วไปของ CS Home Media ครับ